วันนี้นะคะ อาจารย์ฟ้าจะมาทำนายโชคชะตาของชาวราศีเมถุนค่ะ ประจำปี 2569 ผู้ที่เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ เรามาดูกันว่าปี 2569 ชาวราศีเมถุน ในเรื่องของการงาน การเงินความรักและโชคลาภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์จะหยิบไพ่ชุดแรกก่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานชาวราศีเมถุน ปี 2569 จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบที่ 1 เป็นไพ่ 8 เหรียญจ้ะ 8 เหรียญนะคะ ไพ่ใบที่ 2 เป็นไพ่ The Fool ไพ่ใบที่ 3 เป็นไพ่ The Hermit เปิดศักราชมานะคะ เดือนแรก เดือนมกราคม เดือนแรกจนถึงปลายปี ถ้าเปิดมาด้วยไพ่เงิน 8 เหรียญอย่างเงี้ย หมายความว่าชาวราศีเมถุนจะมีโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ เนี่ยเงิน 8 เหรียญ ลูกดวงที่เกิดในราศีเมถุน เรื่องของการงาน จะมีโอกาสที่ทำงานแล้วได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำเนาะ เก็บเงินเก็บทองได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วได้เที่ยวท่องเที่ยวด้วยนะคะ เนี่ยใช้ความรู้ความสามารถเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยที่จะช่วยต่อยอดเรื่องการทำมาหากินค่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีเมถุนนะคะ ในปี 2569 ค่ะ เป็นไพ่ King of Wands นะคะ เป็นไพ่ Hangman เป็นไพ่สี่ไม้เท้า อาจารย์บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องกังวล เห็นไหม ถ้าเรามีไพ่ Hangman อย่างเงี้ย หมายความว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยค่อนข้างเครียด ค่อนข้างกังวล วิตกกังวลว่าแล้วปี 69 เนี่ยการเงินของหนูของผมเนี่ยจะดีไหมคะอาจารย์เนี่ยเครียดมากเลย ถ้าทำธุรกิจแล้วกลัวว่าจะไปไม่ถึงฝั่งจะประสบความสำเร็จไหม ปีนี้ไม่ต้องกล้าๆกลัวๆเลยนะคะ ทำธุรกิจไปเลย เพราะเมื่อกี้ไพ่การงานเปิดมาด้วยไพ่ 8 เหรียญนะคะ คุณทำธุรกิจหรือทำการงานในปีนี้จะประสบความสำเร็จค่ะ สี่ไม้เท้าเนี่ยไพ่เฉลิมฉลองเลยนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากเลย จะได้มีโอกาสที่ทำงานแล้วได้งานได้เงินมาจากธุรกิจนะคะ ธุรกิจของเราที่เราทำอยู่นะคะ หรือถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทำธุรกิจ ปีนี้ถ้ามีโอกาสก็ให้รีบทำได้เลยค่ะ จะขยายธุรกิจหรือจะทำธุรกิจเพิ่มจากงานประจำ จัดไปเลยค่ะ อาจารย์บอกให้เลยว่าปีนี้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ได้งานได้เงินค่ะนะคะ ส่วนโชคลาภ ชาวราศีเมถุน เป็นชาวราศีที่ต้องบอกให้เลยว่า มักจะมีโชคลาภอยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นดวงชะตาที่ มีลาภลอยอยู่เรื่อยๆนะคะ ลองดูว่าปีนี้ปี 2569 ชาวราศีเมถุนจะมีโชคมีลาภ จากด้านใดบ้าง ไพ่เด็กถือไม้เท้านะ Page of Wands นะคะ ไพ่ใบที่2 Chariot ค่ะ 10 เหรียญ โอ้ อาจารย์บอกให้เลย ชาวราศีเมถุน มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอย่างแน่นอนค่ะ มีโอกาสคว้าเงินล้านจับเงินล้านเป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ ใครยังไม่ร่ำไม่รวยก็มีโอกาสจะเป็นเศรษฐีคนแรกของตระกูลเลยนะคะ เนี่ย Chariot คุณสามารถที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ ได้มาจากไหน ได้มาจากเรื่องของยานพาหนะ คุณก็หมายเลขรถคุณก็ได้ หมายเลขยานพาหนะ หรือมือถือก็ได้ เบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ย ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ บ้านเลขที่ก็ได้นะคะ เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะร่ำจะรวย มีโอกาสจะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆด้วย อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เศรษฐีคนใหม่ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพกันค่ะ เรารวยแล้วสุขภาพเราจะดีไหม นะคะลูกดวงของอาจารย์ชาวราศีเมถุนจะรวยมารวยแล้วสุขภาพก็ต้องดีด้วยค่ะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันนะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่ King of Cup เป็นไพ่สี่ถ้วย สุขภาพไม่น่าเป็นห่วงค่ะนะคะ ไม่มีไพ่ตัวไหนที่จะบ่งบอกว่ามีโรคร้ายหรือสุขภาพไม่ดี ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็ต้องอย่าชะล่าใจนะ ก็หมั่นออกกำลังกายตรวจสุขภาพเช็คร่างกายอยู่เป็นประจำด้วยนะคะ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตรวมไพ่ก่อนนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ปีนี้ชาวราศีเมถุน คนที่คบกันอยู่ คนที่คุยกันอยู่ คนที่ยังไม่มีคู่ จะมีคู่ไหม คนที่มีคู่แล้วจะได้ลั่นระฆังวิวาไหมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาดูให้ตรงนี้นะคะ ผู้ที่เกิด ในราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ในเรื่องของความรักในปี 2569 นะคะ ภาพรวมของความรักจะเป็นยังไงนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีช่วยทำนายทายทักเสียงทายให้ด้วยค่ะ ใบที่1ค่ะ10เหรียญโอ้จริงๆเลยคุณโชคดีมาตั้งแต่เปิดชุดแรกมาแล้วเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ มาถึงเรื่องของความรักคุณก็โชคดีอีก10เหรียญนี่คือไพ่แห่งการมีครอบครัว นะสร้างฐานะจนร่ำจนรวยหน่อยนะเป็นไพ่ The Moon เป็นไพ่Ace of Pentacles อะไรก็แล้วแต่ที่เคยผิดหวังที่ไม่สมหวังเนี่ยเห็นไหมคะไม่สมหวังเคยผิดหวังโอ้อกหักรักคุดปีนี้อาจารย์บอกให้เลยคุณจะสมหวัง ที่คบกันอยู่คบหาดูใจกันอยู่ที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนนะคะ มันจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนฐานะจากคนคุยเป็นคนรักแล้วก็สานต่อพัฒนาจนถึงขั้นได้แต่งงานกัน10เหรียญนี่คือไพ่แห่งการแต่งงานมีครอบครัวนี่ค่ะร่ำรวยแสดงว่าจะมีคู่ที่มีฐานะดีร่ำรวยราศีเมถุนลูกดวงของอาจารย์นะคะทุกคนมีโอกาสที่จะพบคู่พบรักแล้วก็ประสบความสำเร็จในความรัก ที่ไม่ลงเอยกันปีนี้ก็มีโอกาสจะลงเอยกันนะคะนี่ค่ะมีโอกาสได้แต่งงานลั่นระฆังวิวากันนะคะ ในปีนี้มีโอกาสที่จะมีข่าวดีอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับ ฟังรับชมคลิปของอาจารย์นะคะอาจารย์ฟ้าอยากจะขอบคุณ ลูกดวงทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปของอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ฟ้าขอให้ลูกดวงทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะติดตามคลิปของอาจารย์นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมมาจนถึงนาทีสุดท้ายของคลิปนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของอาจารย์ได้ค่ะขอบคุณนะคะ